สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้อากาศเย็นสบายมากๆเลยนะคะ จะพาเด็กๆไปเดินออกกำลังกายนะคะ ดูท้องฟ้านะคะ เมฆเป็นปุยๆสวยงามมากๆเลยนะคะ เด็กๆก็มารอตั้งแต่เช้าแล้ว ทุกๆเช้านะคะ เด็กๆต้องออกไป พื้นที่6ไร่นี่ไม่พอนะคะ ต้องให้ได้เดินออกกำลังกายข้างนอก ดูวันนี้สระน้ำสีสวยงามมากๆเลยนะคะ สีเขียวมรกตดูค่ะ โอ้ดู ดอกลีลาวดีนะคะ สวยงามมากๆเลย นี่แหละค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆดูท้องฟ้านะคะ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูดอกจามจุรีหลังบ้านนะคะ ดูค่ะ นี้ต้นสำฉาต้นคู่ไม้คู่นาเรานะคะ ตอนนี้แผ่กิ่งก้านใบ เมื่อก่อนต้นเล็กๆนะคะ ไม่ได้แผ่กิ่งก้านใบขนาดนี้ แต่พอหลังจาก 4 ปีนะคะ เรามาทำโคกหนองนา เขาก็เป็นพุ่มแผ่กิ่งก้านใบสวยงามมากๆนะคะ โอเค เด็กๆก็ รอนะคะ อยู่หน้าประตู น้องเบเล่ทำอะไรเนาะ What are you doing, baby? โอเค let's go. โอ้โห อากาศแบบค่อนข้างหนาวนะคะ เช้านี้ น่าจะประมาณ 18-19 องศา มันไปโอ้ลมเย็นโชยมานะคะ ยิ่งอยู่ข้างนอกยิ่งอากาศหนาวเย็นนะคะ เหมือนลมหนาวพัดมา น้องวัวก็ออกหากินนะคะ ตอนนี้ อันนี้จะพาเด็กๆลัดทุ่งนานะคะ นี่ค่ะ ถนนเป็นสองสายนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะดูเบลเกอร์แซนดี้เกอร์ come on. น้องวัวก็ค้างคืนอยู่ที่นี่นะคะ เป็นของญาติพี่น้องเรา บรรยากาศยามเช้าที่ท้องทุ่งนาบ้านเรานะคะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ อากาศเย็นสบายมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะความสุข ที่ได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ มา ทำเกษตรผสมผสานมาทำโคกหนองนานะคะ พอได้มีอยู่มีกิน ลดรายจ่ายนะคะ เมื่อก่อนถ้าเรากลับมาอยู่บ้าน ไม่ได้ปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ เราก็ต้องซื้อ แต่พอเรามาปลูกอยู่ปลูกกินเหมือน สมัยบรรพบุรุษนะคะ เราก็มีอยู่มีกิน เช้าก็เดินออกกำลังกายรับ ลมเย็นๆนะคะ นะคะ ถ้าเราปลูกทำนาอย่างเดียวช่วงหน้าแล้งนะคะ เราก็จะ ทิ้ง โอกาสนะคะ ในการ ปลูกอยู่ปลูกกิน แต่ถ้าเกิดเราแบ่งพื้นที่สัก งานสองงานนะคะ ในพื้นที่5 ไร่ 10 ไร่นี้ Hello darling เราก็ปลูกแบบ ทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ พวกผัก ผลไม้ต่างๆ เราก็ไม่ต้องทิ้งพื้นที่ว่างแบบนี้นะคะ แค่แบ่งสักงานหนึ่งนะคะ ถึงไม่ขุดสระ เราก็ปลูกได้นะคะ ถ้าเรามีน้ำบาดาลหรือเราจะขุดนิดๆหน่อยๆขุดแบบ เล็กแต่ลึกนะคะ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ยามหน้าแล้งนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาหน้าแล้งนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพราะบ้านเราก็ จะแห้งแล้งนะคะ เบลเลเกอร์ no come on เดี๋ยววัวชนเอาเดิน Come on baby ฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองชลประทานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเพราะว่า คลองชลประทานนี่เชื่อมมาจากนู่น เขื่อน ศาลานะคะ ฝั่งติดเขตแดนเขมร ก็ประมาณ น่าจะเป็น100 กิโลนะคะ ทีนี้น้ำเวลาช่วงหน้าน้ำนี่น้ำจะไหลหลากมานะคะ ถ้าเราขุดสระ แล้วก็ กักเก็บน้ำไว้นะคะ เราก็จะมีน้ำใช้ตลอดปี ดูนกกำลังออกหากินนะคะ ปกตินกจะเยอะมากเลยนะคะ เป็นนกปากห่างก็จะกินหอย กินพวก ปลาในคลองนะคะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ เสียงนกยามเช้าๆ ข้างหน้าก็จะเป็นคลองอีสานเขียวนะคะ ที่จะพาไปดู เพราะว่าช่วงน้ำหลากนี้ น้ำแถวนี้จะล้นเลยนะคะ แล้วน้ำก็จะแบบว่าขนาด หน้าอกเลยนะคะ โซนนี้ เพราะว่าเป็นโซนที่ว่าน้ำไหลในคลองแล้วก็น้ำจะหลากนะคะ น้องโมโน่น้องแซนดี้หายไปไหนเนาะ นี่นะคะคลองอีสานเขียวของเรา ช่วงหน้าแล้งเราก็เดินลัดมาได้นะคะ จะใกล้กว่า ถ้าช่วงหน้าฝน เราจะต้องเดินอ้อมเป็นเกือบ2 กิโลนะคะ นี่ค่ะ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เพราะว่าฝนทิ้งช่วง ฝนตกมาเมื่อวันก่อนนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ก็ ไม่พอนะคะ เพราะว่า แล้งมานานมาก ก็เกือบ4 เดือน น่าจะ4 เดือนกว่านะคะ ฝนไม่ตก นี่ค่ะ เวลาฝนตกมาแค่ครึ่งชั่วโมงนี้ก็ น้ำจะซึมลงไปไวมากนะคะ ดูฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ เขาขุดลอกคลองเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ หลังจากน้ำท่วมหนักในปี 64เขาก็ขุดขยายคลอง อีสานเขียวเพิ่มนะคะ ก็ทำไหลกว้างเข้าไป นี่ค่ะ ก็หวังว่านะคะ จะไม่เกิดน้ำท่วมเหมือนปี 64 เพราะว่าเสียหายกันเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าน้ำระบายไม่ทัน ตรงนี้จะเป็นแบบ โซนที่ว่าน้ำหลาก ก็ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ถ้าท่วม แต่ถ้าปีไหนไม่ท่วมก็ข้าวนี่จะงามมากๆนะคะ โซนนี้ นี่ราคาก็พาชมบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ที่ท้องทุ่งนาบ้านเรา ความสุขที่ได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ มาปรับเปลี่ยนพื้นที่ จากนาทำนาอย่างเดียวก็แบ่งพื้นที่มาทำโคกหนองนานะคะ เช้าๆแล้วก็ออกมาเดินเล่นชมบรรยากาศท้องทุ่งนายามหน้าแล้งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าโคกหนองนาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะทำสวนนิดๆหน่อยๆค่ะ ดูท้องฟ้าข้างหลังนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินกลับ โคกหนองนาของเรานะคะ โอ้พาชมนกนะคะ นกปากห่างเริ่มออกหากิน